ไหนรีวิว นี่เห็ดย่างเหรอ อร่อยไหม
อร่อย
<laughs> กินได้ทุกอย่างจริงๆมนุษย์คนนี้ โอ้โหดูดิ ทำไมมันปุ๊กปุ๊กจังเลยอ่ะ <laughs> มันอุ้มปุ๊กเหมือนคนนะเหมือนคนกินเลย อร่อยไหม เรียกท่านผู้ชมด้วยกินเห็ด กินเห็ดปวกจ้าเห็ดโคนจ้ามานะ
แบบจ้าคุณจ้า
<laughs> รสชาติเป็นไง
เค็มแต่อร่อย
เค็มใส่น้ำปลาเหรอ หวานหวาน เนื้อเห็ดอร่อยไหมเนื้อเห็ดอ่ะ
อร่อย
เหรอ กรอบกรอบอร่อยเหรอ อืม โอ้โหเสียงเคี้ยว แม่ย่างให้เหรอ โอ้โห ดูคนกินเห็ด เรามานั่งดูคนกินเห็ดกัน พ่อชิมหน่อยได้ปะ คำนี้ งำ หวานเนาะ อร่อยอ่ะ ของบ้างอ่ะเนี่ย
มียุงจะด้วย
มี <laughs> งับโอ้โหดูน้ำปลาไหลลงตามแขนกินอะไรอย่างนั้น พอได้ลูกไม่ต้องจิ้มหรอก
มันแซ่บ
มันแซ่บเหรอ ล้างมือ โอ้ย อร่อยทุกอย่างจริงๆมนุษย์คนนี้ มนุษย์ผู้กินทุกอย่างที่อร่อยที่สุดบนโลกนี้ ไปดูดิ คุณปุ้ยเขาทำเมนูอะไร นี่ครับ โอ้ เมนูอะไร
สวัสดีค่ะ
อะไร
จะ ทำผัดกะเพราลูกชิ้น
ผัดกะเพราลูกชิ้น อย่าสั่นอย่าสั่น หั่นไว้ก่อน
ใช่
อ่ะไปไหน
รอสักครู่รอสักครู่
ใส่หมวกกันน็อกไปไหนนี่ลูกพี่
มืดค่ำจะไปไหนอีก
ปั่นจักรยาน
รถไม่มีเบาะนั่งอ่ะ
รถไม่มีเบาะเหรอ เอาแล้วเอาเบาะออกทำไมล่ะลูก
มันไม่เท่ มันต้องแบบนี้ถึงจะเท่
โอเค เดี๋ยวคุณปุ้ยทำกับข้าวไปนะฮะทุกท่าน เมนูวันนี้เป็นกระเพรา
ใช่ แล้ว สักครู่ ตามขบวนแล้วมาเสียงดัง อุ๊บ
โอ้เสียงตำแบบนี้นี่ เขาเรียกว่าแม่บ้านนะนี่ ตำน้ำพริกต้องเสียงทีๆแบบนี้เขาเรียกว่าแม่บ้านนะแม่ครัว ลูกสะใภ้ที่ดีเนี่ยนะ
เดี๋ยวรอสักครู่
โบราณเพิ่นว่านะ
เราไม่รู้ว่าตอนนี้คือรีบมันมืด <laughs> สักครู่ไปเอาวัตถุดิบอีกสักนิดนึง
ดู ครัว ไปเอาอะไรนะกะเพราบ่
กะเพรา
โอ้โห ก็อยู่กันหลังบ้านนี่แหละ เด็ดเป็นใบหรือว่าเป็น กิ่งเป็นก้านมาเลย
เอาเป็นก้านเลยตอนนี้
เห็นไหมนะ
ฮะ
เห็นไหมนะ
เห็น เอาเป็นก้านแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ทำกับข้าวกินกัน เริ่มเงียบแล้วเนาะ
มืดแล้วมันเงียบแล้ว
มืดลงปั๊บเงียบปุ๊บบ้านเราเนาะมันเป็นแบบนี้แหละ
และอีกอย่างตอนนี้ท้องฟ้ากับเปรี้ยๆท้องฟ้าถ่ายรูปอีกแล้วนะ
ถ่ายก็ถ่ายเพราะว่า บ้านเราเนี่ยถ้าแบบว่าพระอาทิตย์ตกปุ๊บเข้าบ้านใครบ้านมันอ่ะไม่แบบ
ใช่
ไม่ค่อยพลุกพล่านไม่ค่อยอะไรเหมือนในหมู่บ้านเห่มือนในเมืองอะไรแบบเนี้ย
ใช
เงียบละทุ่มหนึ่งอ่ะ6 โมงกว่าทุ่มหนึ่งนี่ก็เริ่มเงียบละ แบบว่า อยู่บ้านใครบ้านมันอยู่หน้าทีวีดูข่าวดูอะไรก็ว่ากันไป
อืมแมน
เหมือน <coughs> เหมือนยุคโบราณอะนะ แต่ถ้าอยู่ในตัวเมืองตรงเทพนะ โอ้ย เที่ยงวันยันเที่ยงคืนอะ ไม่มีการแบบว่าหลับนอนอะ
ใช่
อยู่กันแบบว่าโอ้โห แทบจะไม่มีเวลานอนแหละดูท่าแล้ว เนี่ย เราก็ตามติดชีวิตคุณปุ้ยนะครับ เราไม่ได้มาดูว่าเขาสอนทำกับข้าวนะฮะแต่เรามาดูว่าคุณปุ้ยทำอะไรนะฮะแต่ละวี่แต่ละวัน ตามติดชีวิตคุณปุ้ย
<laughs>
หนึ่งวัน
ทำที่ชีวิต
เรียลลิตี้ตามติดชีวิต แต่ไอก็มาควันขโมงโฉงเฉงเลย
สร้างบรรยากาศ <laughs> อ่ะรดน้ำสักหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวฝนก็มาแล้ว ขอให้ได้สาดไปทางนั้นโดนไม่โดนไม่รู้ เราก็จะยืนเป็นกำลังใจนะครับ
โอ้มันมีเสียงป้อแปะป้อแปะกันเนาะฮะเนาะ อืม <laughs> เขาเล่นอะไรกันเนาะ
ทำไม่ถูกแล้ว
เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ออกมาก่อนหลบฝน
จะดูด้วยว่าจะทำอะไรยังไง แต่ละวี่แต่ละวัน
ตอนนี้ก็น้ำมันเหลือก็กลับคืนก่อน เมียว เมียวทำ
ทำอะไรนะ หมดกัดข่อยขนาดได้เลย
กระทะทอดไข่เมื่อเช้า
อืม
ก็เลยเอาน้ำมันที่เหลือมาใส่ไว้คืน
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะเอาคั่วพริกต่อ
เอาทำ
เดี๋ยวนะ
ไม่ต้องลีลาลีลาด
ไอ้ทับที่อยู่ไหนวะ อยู่นี่
พอถ่ายคลิปเหมือนทำไม่เป็นเลยจึ๊กจึ๊กจักจักเลยอ่ะ
ก็คนทำไม่เป็นแกจะบอก เราก็เป็นแบบนี้แหละ
ก็ทำตามธรรมชาติเธอนะ เราไม่ได้มาสอนทำกับข้าวเราแค่ทำให้ดูว่าเราทำอะไรวันๆเรา วันนี้เราทำเมนูอะไรกินเราไม่ได้แบบ
ก็ใช่ไง
ท่านผู้ชมแต่ละคนแต่ละท่านเขาทำกับข้าวเก่งกว่าเราอีก แต่เขาก็เหมือนเราถ่ายทอดชีวิตเราว่าเราทำอะไรกินอะไรแบบนี้ ทำอะไรมั่งแต่ละวี่แต่ละวัน เราไม่ได้มาสอนทำกับข้าวฉะนั้นแล้วไม่ต้องไป ซีเรียส อร่อยไม่อร่อย ถูกผิด เขาดูเขาก็รู้เองแหละ ทำอะไรล่ะนะ
ควัน
อ๋อ จะได้เห็นไหมเนี่ยทีเนี้ยรอสักพักก่อนนะ
อะไรลูก ไปได้ของใครมา
อยากให้
เนาะ อ๋อ
จะยิง
ไหว
ไม่เป็นไร
ไหวสำลักควัน
ยิงแล้วนะ
จะยิงเองตกใจเอง พระเอกของเรื่อง พระเอกของเรื่องลงแล้ว โอ้ยแสบตา ควัน ทำไมไม่เห็นลง อืม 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 จ้ารสดี หอย อืม กะเพรา ตามด้วยน้ำตาล ว้าว ว้าว ดีจริงๆ ใส่ทุกอย่างเข้ากันโคเล่โคเล่อร่อยเลยทีเดียว โคเล่โคเล่ซีมเบิ้งไป ใส่น้ำซอสจักหน่อย โคเล่โคเล่ละซีมเบิ้งไป <laughs> แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้ว นี่ก็ ตักใส่จานเลยนะคะทุกท่าน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวหน่อยดิ เทยังไงนะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ร้อนๆ ชวนชิม เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ นี่ เตรียมยกเสิร์ฟได้